วันเสาร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงสนามนัดที่ 35 ครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยปักหลักเฝ้าโอลด์แทรฟฟอร์ด รับการเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทีมของเอริค เทนฮากเนี่ยจะรู้สถานการณ์ล่วงหน้าว่ามีโอกาสจะแซงขึ้นอันดับ 3 หรือเปล่านะครับ เพราะโปรแกรมคู่เร็วสุดของวันเสาร์เนี่ยนิวคาสเซิลจะไปเยือนลีด แล้วยูไนเต็ดลงสนามช่วง 3 ทุ่มเนี่ยก็จะทราบว่าผลการแข่งขันที่เอลแลนด์โรดเนี่ยมันเป็นอย่างไร แต่ที่แน่นอนครับชัยชนะและ3คะแนนคือสิ่งที่ปีศาจแดงต้องการนะครับ ภาพรวมในการเจอกับวูฟเนี่ย ก็ถือว่าช่วงหลัง 2 ทีมนี้เจอกันก็แปลกๆ เพราะ 4 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยลงเอยด้วยการแพ้คาบ้านของเจ้าถิ่น เรียบวุฒเลย เช่นเดียวกับนัดแรกของซีซั่นที่เจอกัน ในสนามโมลินิวสเตเดียม มาคัส แรชฟอร์ดครับทำประตูชัยในเกมนั้นชนะ 1-0 นะครับ การเจอกับวูฟเนี่ยมันไม่ง่ายแน่ๆครับ เพราะว่า วูฟเนี่ยมีองค์ประกอบทีมที่ค่อนข้างลงตัวภายใต้การทำงานของโลเปเตกีนะครับ ก็ มีนักเตะดีๆเยอะครับ ตัวหลักๆตั้งแต่ยุคก่อนๆครับ โชเซซา ลูเบนเนเวส เนลสันเซเมโด แล้วก็เติมพวก นักเตะที่มาใหม่อย่างดิโก้ คอสตา มาเตอุส คุนย่าแต่เป็นพวกนี้นะครับ ก็เป็นส่วนผสมที่วูฟเติมเต็มในซีซั่นนี้นะครับ ส่วนยูไนเต็ดเนี่ย หลังจากแพ้ 2 เกมรวดมา นัดนี้ก็ จำเป็นจะต้องเน้นต้องชนะให้ได้ มีเวลาพักมายาวๆตลอดทั้งสัปดาห์ นี่คือโอกาสอันดีครับ ผลงานในบ้านของยูไนเต็ดคือสิ่งที่เชิดหน้าชูตาและทำให้พวกเขาก้าวมาอยู่ใน top four ได้อย่างสง่าผ่าเผย และนี่เป็นอีกนัดหนึ่งครับที่ ยูไนเต็ดจำเป็นต้อง เค้นฟอร์มยอดเยี่ยมออกมา แม้ว่า มันอาจจะไม่ช่วยช่วงที่ มั่นอกมั่นใจผลงานติดลมบนแต่ เล่นในบ้านยังไงต้องเต็มที่เสียงเชียร์จากแฟนผีในโอลด์แทรฟฟอร์ดจะ เป็นกุญแจสำคัญทำให้นักเตะยูไนเต็ดเนี่ย วิ่งกันแบบ ลืมตายถวายชีวิตนะครับ ก็หวังว่ายูไนเต็ด จะเรียกฟอร์มกลับมาได้นะครับ แล้วก็วูฟเนี่ยยังไม่ปลอดภัยจากการหนีตกชั้น 100% แต่ มี 40 แต้มนะตอนนี้มันก็อุ่นๆแล้วนะครับก็เป็นเกมที่แฟนผีห้ามพลาดเช่นเดียวกับลูกทีมของเอริค เทนฮากครับผม